ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมป๋องบ่าวบ้านทุ่งครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่เบอร์คุณอินปันจะไม่ให้ใช่ไหมครับ
ฮัลโหลโอ้ยยังก็ไม่ได้ยินโอ้ดังๆหน่อย
คุณอินปันจะไม่ให้ใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ได้นั่งไห้นั่งไข้หัวกันนี่นั่งกันหลายคนไข้หัวกันค่าๆนี่
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือผมโทรมาจากบริษัทอินเตอร์คักจำกัดครับ
บ่ได้ค่าขี้เตอร์ขี้แต่อย่างฉันยังบ่ได้เป็นวัดจะค่าขี้เตอร์ยังอย่างโอ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือคุณต้องมาชำระบัญชีที่ติดค้างกับบริษัทด้วยนะครับ
เมื่อก่อนอุจจาระอันบัญชีขี้อันอย่างในบ่ได้ถ่ายอุจจาระอันอย่างชักอย่างบ่ได้ลูกต้องลูกจะถ่ายอุจจาระอันอย่างโอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ถ้าคุณไม่มาชำระ ผมจะปิดบัญชีคุณเป็นบัญชีดำนะครับ
โอ้จะไปเกี่ยวอย่างกับไอ้ไอ้ดำไอ้เดิมเนี่ยนะฮะมันมาเกี่ยวกันไม่ใช่ไอ้ดำไอ้อย่างนะไอ้ดำนั่นมันเป็นลูกปู่แสงไปเกี่ยวอย่างกับบัญชีไอ้ดำไอ้ดำนะ
เอาแล้วให้ผมทำยังไงเนี่ย
ก็แล้วแต่คิงต้นเรื่องเนี่ยกับบัญชีไอ้ดำก็ไม่ได้เกี่ยวกับบัญชีกูโอ้โหถ้ายังเนี่ยโหดอีกก่อนพอละ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลลุง ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โหแต่แต่ อะโหลกูวางสายแล้วโอ้โทรศัพท์รุ่นไหนเนี่ยบัดเดี๋ยวเนี่ยฮะก็ก็โทรไปวางหูแล้วยังมาได้ยินอยู่เออเออแต่ยะ ลงมาดีรุ่นน่ะ